เขาเปิดกล่องมาเขาร้องจากเลยเขาไม่ได้เขาไม่ได้เจอชุดนะคะไม่ได้เจอชุดคอสเพลย์ Gantz แต่เป็นแก้วชานมไข่มุก <laughs> แล้วเขาก็แบบเฮ้ยพี่นุ่นทำไงดีเนี่ยทำแล้วชุดหนูหายไปไหน สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นนะคะ หรือว่า Anong Noon Cosplayer ค่ะ ก็ปัจจุบันเรียนจบแล้ว ศึกษาที่มหาวิทยาลัยหอการค้าค่ะ ก็จบคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาจีนค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าแต่ก่อนอะเราไม่รู้จักคอสเพลย์เลย เริ่มต้นอะตอนนั้นสิ่งที่ทำให้เรารู้จักพวกตัวการ์ตูนก่อน เรารู้จักตัวการ์ตูนได้ไงอะ สมัยป สี่ คือไปไปเล่นบ้านพี่สาว แล้วเขาเปิด YouTube แล้วเราก็ไม่รู้ว่า YouTube คืออะไร แล้วทีนี้พี่สาวก็เปิดเพลง Vocaloid ให้ฟังค่ะ ใช่ คือเก่ามากตอนนั้น <laughs> ก็เราก็แบบดู เอ้ยมันคืออะไร ทำไมแบบมีผู้หญิงผมเขียวๆแบบผมอย่างนี้ยาวๆ เราก็ไม่รู้ว่ามันคือโพนีเอ่อ twintail อ่าแล้วทีนี้ก็แบบแบบว่า ด้วยความที่เราแบบตื่นเต้นกับสิ่งที่พี่สาวเปิดให้ดูมาก แล้วก็จำชื่อไว้ว่าแบบสะกดอะไร M I K U อ๋อมิคุเออเราก็ไม่รู้ แล้วทีนี้เริ่มรู้จัก Vocaloid และเราก็เริ่มไปดูอย่างอื่นเป็นพวก การ์ตูนอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเรา รู้จักพวกการ์ตูนอนิเมะแล้ว มันมี ประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่เคยไป งานเกมกับครอบครัวก็คือพ่อแม่เขาพาไปเที่ยวงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนมันงานวันเด็กงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบเราไปเห็น เป็นพี่ๆกลุ่มหนึ่งอะเขาแต่งคอสเพลย์เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย ทำไมเหมือนการ์ตูนที่เราเคยดูเคยเห็นเลยอะไรเงี้ยเราก็เริ่มสนใจตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ คือไทม์ไลน์มันจะเป็นตอนป สี่ เราเริ่มรู้จักการ์ตูนก่อน อ่าแล้วพอช่วงมัธยมเนี่ยเราก็เริ่มรู้จักคอสเพลย์นี่แหละจุดเริ่มต้นใช่ค่ะ ถ้าเรื่องที่ชอบที่สุดเลยการ์ตูนที่เคยดูมาเนี่ยเป็น Evangelion ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเรื่องเดียวที่ดูสามรอบกว่าจะเข้าใจ เพราะว่าตอนแรกอ่ะเราด้วยความที่เราชอบอะไรที่มันแบบหุ่นยนต์หุ่นยนต์ไซไฟอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าจะสู้กันมันมากเลยอะไรเงี้ยแต่พอเข้าไปดูจริงๆคือแบบนี่มันอนิเมะศาสนาหรือเปล่าคือแบบฉันโดนหลอกมาดูอะไรเนี่ยคือตอนนั้นเราเราดูก็ไม่เข้าใจทั้งภาคทีวีซีรีส์ the movie อ่านการ์ตูนคือกว่าจะเข้าใจจริงๆอ่ะคือดูสามรอบ ใช่แต่ว่าเนื้อเรื่องมันดีมากค่ะแล้วก็แบบมันสอดแทรก อะไรหลายๆอย่างที่แบบเออมันก็น่าคิดนะว่ามันเป็นค่อนข้างปรัชญาพอสมควรนะคะ ใช่ Evangelion
แล้วนี่คือแบบเคยคอสด้วยนะครับ
เคยค่ะเคยแต่ง
แวบๆอยู่
<laughs> เคยแต่งเป็นอาสุกะกับอายานามิเลค่ะ อ๋อถ้าเอาเอาตอนเริ่มแรกก่อนอะตอนนั้นอะปัญหาของเราคืออย่างแรกเลย <laughs> เงิน
อ่าเรียบร้อย
<laughs> เราเราด้วยความเป็นเด็กอะเราก็แบบเอ้ยมันต้องใช้อะไรมั่งเราก็ไม่รู้เลยเราเราก็ทำได้แค่ศึกษาดูใน YouTube ดูคนนู้นคนนี้แต่งแต่เราไม่เคยปฏิบัติจริงเลยอะปัญหาแรกก็คือเราเรารู้แล้วว่ามันต้องใช้เงินเยอะแต่ตอนนั้นเราไม่มีไม่มีเงินเลยเราก็ทำได้แค่เก็บตังค่าขนมที่แบบไปโรงเรียนคุณแม่ให้มาแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆค่ะแล้วก่อนเราจะได้คอร์สตัวหนึ่งอะตอนนั้นเราเก็บแบบสองสามเดือนเลยกว่าจะมีตังค์ซื้อชุดคอสเพลย์ชุดหนึ่ง ใช่แล้วพอได้ชุดแรกเราแบบภูมิใจมากนี่แหละเงินที่ฉันเก็บมาแล้วแบบได้ชุดแรกใช่แล้วมันเป็นความรู้สึกที่แบบโอ๊ยลำบากจังอะไรอย่างนี้แล้วพอเหมือนเรา ได้คอร์สครั้งแรกไปแล้วจำได้ว่าตอนนั้นแต่งเป็นอิโนริค่ะไปงาน Thailand Game Show สักปีหนึ่งจำไม่ได้มันเก่ามากแล้วคือตอนนั้นอะเป็นชุดที่แบบเรา เราไปซื้อผ้าเองคือเรารู้เราหาซื้อของจากพีจีหรือสั่งตัดอะไรเงี้ยเราไม่เป็นเลยเรารู้แค่ว่าอ๋อเขามีเขามีสั่งตัดกันนะแต่เราไม่มีไม่รู้จักใครเลยตอนนั้นเราก็ทำได้แค่แบบวาดรูปวาดรูปแบบสเก็ตดูดูจากในภาพอนิเมะอะค่ะแล้วก็ เอาไปให้คุณป้าแถวบ้านตัดให้ <laughs> แล้วคือแบบตอนนั้นอะจำได้ว่าตัดไปประมาณพันเจ็ดพันแปดรวมวิกอะไรด้วยแล้ววิกเราอะก็ซื้อซื้อแบบซื้อเป็นวิกสีชมพูเปล่าๆมาแล้วก็มาซอยเองแล้วก็แบบพับผมแล้วก็มานั่งทำเองใช่แล้วความรู้สึกตอนนั้นคือแบบเออมันก็สนุกดีนะแต่แบบโอ้โหพันเจ็ดพันแปดสำหรับเด็กมัธยมคือแบบแพงมากตอนนั้นความรู้สึกแบบโอ๊ยทำไมมันลำบากขนาดนี้แต่มันก็สนุกค่ะ ใช่แล้วก็ถ้าเป็นช่วงนี้ในความรู้สึกนุ่นคือเวลาเราจะแต่งสักตัวหนึ่งอะ เหมือนเหมือนเหมือนแบบเราเราเพิ่มเลเวลความยากไปเรื่อยๆอะแล้วมันท้าทายอะค่ะแบบอ่าสมมติว่า เอ่อ base หน้านุ่นเนี่ยมันปกติอะคือจะแบบแนวโลลีอะไรก็จะเข้าง่ายใช่ไหมคะแต่พอเราอยากเปลี่ยนโจทย์ให้มันยากขึ้นแบบว่าแต่งชายบ้างแบบ เอ่อแล้วก็แต่งแบบผู้หญิงแบบเขาเรียกว่าอะไรดูมีอายุหน่อยแบบซิกโนล่าจาก Genshin Impact อะนุ่นเคยแต่งใช่แล้วรู้สึกว่าโอ้ my god แบบเออมันก็ท้าทายนะคะแบบมันเป็นเหมือนเราท้าทายความสามารถตัวเองว่าเราจะทำได้ไหมใช่ถ้าเราทำไม่ดีแต่เราอยากทำอีกอะก็ก็แต่งซ้ำอะค่ะ นุ่นน่ะจะเริ่มแต่งสักตัวหนึ่งนุ่นก็ต้องศึกษาก่อนว่าคนเนี่ยเขาเป็นใครอะไรยังไง แล้วก็นิสัยใจคอเป็นยังไง ชุดเขาเขาใส่อะไรอะไรเป็นจุดเด่นของเขา ใช่ตัวละครนี้แบบเราต้องศึกษาให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนค่ะ พอ พอศึกษาปุ๊บต่อไปปฏิบัติอ่าปฏิบัติก็คือเราอ่ะจะแต่งหน้าแต่งตัวเป็นคนเนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้าง อย่างเช่นคิ้ว อุ้ยคนนี้หูคิ้วแดงแป๊ดมาเลย เราจะใช้อะไรแทนการเขียนคิ้วปกติด้วยสีแดงได้บ้าง อ่ะมันก็จะมีเทคนิคการกบคิ้วอะไรใช่ไหมคะ แต่ว่าของนุ่นนะบางที เราก็คิดว่าเออมันมันมันก็มีอะไรที่มันมาประยุกต์แทนการใช้ ไอการกบคิ้วแล้วก็เอาอายแชโดว์สีแดงมาเขียนคิ้วได้อะนั่นคือลิปสติก <laughs> แล้วก็เอาลิปสติกสีแดงมาเขียนแทนมันมีบางครั้งอ่ะบางอย่างที่เราทำในวันนั้นอ่ะเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจอ่ะแต่ว่ามันเออบังเอิญมันได้อ่ะแบบเออมันก็ใช้แทนกันไปก่อน เออเรารู้จักพลิกแพลงใช่แล้วก็บางทีเหมือน เรา ซื้อชุดมาจากจีนอะไรเงี้ยค่ะแล้วมัน เออมันมีปัญหาแบบว่าเราใส่แล้วมันไม่พอดีตัวชุดมันหลวมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แก้ไขชุดเอง พอดีที่บ้านมีจักรก็เลยเย็บชุดแก้เองอะค่ะพอเรา ได้ชุดมาแล้วอ่ะต่อไปเราก็ไปแต่งหน้าแต่งหน้าแต่งตัวถ่ายภาพพอถ่ายภาพปุ๊บแล้วก็ประเมินตัวเองว่าวันนี้เราทำดีแล้วหรือยังคือแบบเราพอใจกับผลงานเราไหมถ้าเกิดเราไม่พอใจรอบนี้ก็ต่อไปก็คือปรับปรุงค่ะก็คือเอาบทเรียนจากการแต่งตัวละครที่แล้วมาปรับใช้กับตัวละครต่อไปที่เราจะแต่ง ก็คือศึกษาปฏิบัติปรับปรุงทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วพอเหมือนเราเหมือนเราแบบฟาร์ม skill นี้ไปเรื่อยๆค่ะมันก็จะแบบเลเวลเราก็จะ up ขึ้นเรื่อยๆใช่มันเป็นประสบการณ์ ตัวที่แต่งแล้วประทับใจสุดถ้าเป็นในอนิเมะก็เป็น Gantz ค่ะ Gantz ที่ประทับใจอ่ะมันไม่ใช่แค่เราเราแต่งแล้วมันออกมาดีมีคนรู้จักเยอะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวก่อนที่จะได้แต่งค่ะตอนนั้นเราจะไปงาน ที ซี ซี มันเป็นงานคอสเพลย์ที่จัดที่พารากอน อ่าแล้วทีนี้ด้วยความที่เราหาเพื่อนไปงานแล้วก็โพสต์ลงใน Facebook ว่า เดี๋ยววันเสาร์กับวันอาทิตย์จะแต่งตัวนี้ไปแล้วก็จู่ๆมีน้องคนนึงเขา inbox เข้ามาเขาก็บอกว่าเขาว่าชอบเรื่อง Gantz เหมือนเราเลยแต่ไม่เคยเห็นใครแต่งแล้วเขาก็อยากแต่งกับเราคนนั้นคือน้องบีอลิเซีย ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีคนอ่านมังงะเรื่องนี้เหมือนเราด้วยเหรอเราด้วยตอนนั้นเราดีใจมากเราก็คิดว่าเราอ่ะจะ สั่งทำชุด เพราะว่ามันไม่ตอนนั้นมันไม่มี พี จี นะคะ เพราะว่าชุดมันค่อนข้างแบบหายากมาก มันเป็น bodysuit ของตัวสีดำๆ แล้วแบบรายละเอียดมันเยอะมากเลย แล้วแบบด้วยความที่เรื่องเนี้ยมันมีเอกลักษณ์อยู่แล้ว คือชุดทุกอย่างเขาเป็นสีดำ แล้วมันเท่ แล้วมันก็อาวุธก็เป็นสีดำ แล้วก็แบบดำกับฟ้าอะไรเงี้ย มันเท่มากเลยค่ะ แล้วเราอ่ะก็ตกลงกับน้องบีว่าโอเค เดี๋ยวเราอ่ะจะตัดชุดรัดเดียวกันนะ มันจะได้เหมือนกัน อ่า แล้วทีนี้ตอนนั้นน่ะ ด้วยความที่เราอ่ะกังวลว่าเราอ่ะจะหาชุดได้หรือเปล่า เราก็เครียดมากเลยแบบโอ๊ยใครจะรับตัดบ้างเนี่ย แล้วแบบชุดแบบอย่างยากเลย เราก็ทำได้แค่แบบพยายามสเก็ต แล้วก็อธิบายให้ช่างช่างตัดชุดว่าแบบทำได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย จนเราไปเจอร้านพี่คนนึงเขาก็ทำให้เรา แล้วอะไรทุกอย่างมันก็เสร็จเรียบร้อยทันใช้ แล้วขั้นตอน <laughs> ต่อมาก็คือไปรับของ คือตอนนั้นน่ะเหมือนเหมือนแบบ คือพี่ที่ทำพ็อปให้อะเขาบอกว่าชุดอะมันถ้าส่งไปรษณีย์จะมาที่บ้านไม่ทัน เขาเลยส่งของมาที่หมอชิด ใช่ส่งแบบรถตู้จากต่างจังหวัดมาค่ะ แล้วก็เอาของมาฝากที่หมอชิด แล้วตอนนั้นน่ะหนูจำได้ว่าน้องบีอ่ะเขาก็ไปรับของที่หมอชิดกับหนูนั่นแหละ แล้วตอนนั้นมันดึกมากแล้วแบบถึงสี่ทุ่มจำได้ว่าของกว่าจะมาถึงอ่ะก็คือกว่าจะเห็นกล่องจริงๆของกล่องพัสดุก็คือสี่ทุ่มแล้ว แล้วตอนนั้นน่ะ ด้วยความมันกลางคืนอ่ะเนาะ เราก็ไม่ได้มองว่าไอ้กล่องตรงนั้นน่ะมันใช่ของเราหรือเปล่า เราก็แบบหยิบหยิบมาเลย แล้วก็โอเคได้ของแล้วกลับบ้านนะ มันก็จะมีกล่องพร้อมกับกล่องชุด ก็คือสองคนสองชุดก็เป็นสี่กล่องใช่ไหมคะ เราก็เอากลับบ้านไปทีนี้ พอน้องบีถึงที่พักแล้ว เขาเปิดกล่องมา เขาร้องจากเลย
Snake, are you okay? Snake?
เขาไม่ได้เขาไม่ได้เจอชุดนะคะ ไม่ได้เจอชุดคอสเพลย์กันสื่อแต่เป็นแก้วชานมไข่มุก <laughs> แล้วเขาก็แบบเฮ้ยพี่นุ่นทำไงดีเนี่ยทำแล้วชุดหนูหายไปไหนแล้วด้วยความที่เราแบบตกใจมากเลย ตอนนั้นก็แบบเห็นแล้วว่าน้อง message มา เราก็รีบกลับบ้าน พอถึงบ้านปุ๊บเรากรีดกล่องลังดูเลยปุ๊บสรุปคือชุดอะเราเอามาไอสองกล่องนั้นอะคือมีทั้งของเราและของน้องบี แต่ที่น้องบีเอาไปอะมันเป็นของใครก็ไม่รู้เป็นแก้วชานมไข่มุกแล้วทีนี้พี่ฉิมที่เป็นช่างภาพให้น้องบีเขาก็แซวบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเอามาเปิดร้านชานมนุ่นบีเลย <laughs> สรุปเราไปหยิบของใครไม่รู้มาแล้วน้องบีก็ต้องเอากล่องอันนั้นเอที่เป็นแก้วชานมไข่มุกไปคืน <laughs> ตลกมากแล้วพอเราเราเราได้ชุดมาแล้วโอเค วันงานเราก็เอาไปเอาชุดไปให้น้องบีก็ไปแต่งกันในห้องน้ำแล้วก็ตอนนั้นแบบมีแต่คนตื่นเต้นที่เราแต่งสองตัวนี้มากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นอนิเมะเก่าไม่ค่อยมีคนอ่านใช่ แล้วพอเราแต่งก็แบบเหมือนมีคนรู้จักอนิเมะเรื่องนี้มากขึ้นนะคะ สิ่งที่ท้าทายที่สุดน่าจะเป็นวิกทรงประหลาดประหลาดค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนทำเอง ใช่ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีงานด่วนหรืออะไรงี้ เราก็ต้องรีบทำส่งลูกค้าให้ได้ ใช่ ไม่ว่า deadline จะแบบใกล้ขนาดไหนก็ต้องทำให้ได้ค่ะ เออคือจะพูดไงดีคะแบบว่าสมมติว่าวันเนี้ยเราตั้งใจว่าเราจะโพสต์รูปวันนี้อะค่ะ มันก็ต้องทำให้เสร็จก่อน ใช่ เพราะว่าเราเราทำหลายอย่างด้วย ใช่ค่ะ ไอเดียท่าโพสด้วยค่ะ เพราะว่าเราเราก็แต่งมาเยอะใช่ไหมคะ มันก็จะอาจจะมีท่าซ้ำๆกันบ้าง ใช่ แต่ว่าถ้าเอาให้ง่ายเลยอะ inner <laughs> ใช่ inner เราเราเอาความรู้สึกว่าเราเป็นเขาใช่ แบบวันนี้เราจะไม่ใช่เรานะ เราจะเป็นเขา เขาต้องทำท่าทางยังไง สีหน้ายังไง ใช่ค่ะ อืมแล้วก็มีมีอีกเรื่องหนึ่งที่ท้าทายคือเวลาไปถ่าย private ไปเช่าสตูดิโอแล้วถ่ายรูปดีๆอะค่ะ ความยากมันก็คือเราอะไม่ได้ถ่ายคนเดียว คนถ่ายให้เราเขาก็ต้องถ่ายเราแบบ คือเราต้องสั่ง เอ้ยเราต้องบีบเขาอะค่ะว่าเราอยากได้แบบไหนอะไรยังไง ใช่ คือกว่าจะมีผลงานดีๆออกมาหนึ่งผลงาน ก็ต้องใช้ความร่วมมือทั้ง layer และตากล้องค่ะ ใช่ คือทั้งสองคนต้องมาทำการบ้าน พอทำการบ้านปุ๊บ เข้าใจตรงกัน ผลงานมันก็จะออกมาแบบว้าว ใช่ คือกว่าจะกว่าจะเสร็จออกมาหนึ่งภาพมันก็ต้องมีหลายขั้นตอนนะคะ ทั้งเตรียมของนู่นนี่นั่นแต่งหน้า แล้วก็กว่าจะได้ถ่ายจริงๆ คือมันลำบากค่ะ ใช่ แต่มันก็สนุกนะคะ ใช่ อืม ถ้าย้อนไปเลยเป็นเกมเก็บเวล อาร์ พี จี สมัยก่อนในคอมพิวเตอร์ค่ะที่นุ่นเล่น ชื่อเกมว่า อี ซี โอ คือเก่ามาก ใช่สมัย สองพันสิบ ใช่ คือตอนนั้นน่ะเล่นกับเพื่อน แล้วมันก็มี เออเขาเรียกว่าอะไรอะเซิร์ฟเวอร์มันเปิดแค่แป๊บเดียวไม่กี่ปีแล้วเซิร์ฟเซิร์ฟไทยจริงๆก็ปิด แล้วทีนี้เราก็รู้สึกแบบ อุ๊ยเรายังผูกพันกับเกมนี้อยู่เลยอะแล้วแล้วก็ไปโหลดเหมือนแบบ feel เหมือนเซิร์ฟเถื่อนอะ <laughs> มันเล่นใช่เซิร์ฟเถื่อนก็คนเล่นกันเยอะมากเพราะว่าคนคิดถึงเกมนี้กันเยอะมากมันเป็นเกม อาร์ พี จี ของญี่ปุ่นค่ะแบบภาพมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าโหคนเล่นเยอะก็แบบดีใจแล้วก็ไปรู้จักเพื่อนใช่ไปรู้จักเพื่อนในเซิร์ฟเถื่อนนั่นแหละค่ะแล้วมีมีหนึ่งในเพื่อนเซิร์ฟเถื่อนอ่ะเขาก็เล่นกับเราจนเขาเหมือนเบื่อเกมนี้เขาก็ชวนเราไปเล่น LOL แทนใช่ <laughs> คือแต่ตอนแรกเป็นคนสายสายเก็บเวลกลายไปเล่นชวนไปเล่น MOBA เฉยเลยใช่ เอ่อชอบเล่นแนว MOBA ความรู้สึกเราคือตอนที่เล่น MOBA เนี่ย ความสามัคคีแน่นอน ถ้าเล่นกับเพื่อนก็ก็สนุกใช่ แต่ถ้าเล่นคนเดียวอ่ะก็คือมันวัดเลยว่า skill play เราสามารถแบกทีมได้ไหม ใช่ มันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่แบบว่าคุณต้องใช้สมองในการเล่นอะแต่คุณต้องแบบเล่นเก่งด้วย ใช่ เลยชอบเล่น MOBA ความรู้สึกแบบโหฉันแม่งแบบโคตรฉลาดอะไรประมาณนั้นอะ <laughs> เวลาชนะแบบโหกูโคตรเท่เลยว่ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เวลาแบบทำทีมชนะได้แบบโอ้โหนึกว่าตัวเองอยู่แบบลงเวิร์แบบย่อย <laughs> อยู่บนเก้าอี้เลย ถ้าถ้าเกมที่เล่นประจำก็มี Genshin
อ๋อ Genshin ด้วยเออ
ฟาร์มทุกวัน <laughs> เหมือนเหมือนแบบเป็นสิ่งที่ต้องทำเป็นชีวิตประจำวันไปแล้ว Genshin ตื่นมาเออแล้วก็แบบ Genshin Genshin เสร็จสี่ quest สี่อันส่ง quest แคทเธอรีนอืมแค่นั้นแหละบางวันก็แบบลืมลืมทำบ้างก็โอ๊ยเสียดายไฟเวอร์เจมใช่แล้วก็มีอ่าลีกอ่ะอันนี้ก็เล่นบ้างแบบวันหนึ่งตาสองตาพอแล้วให้ให้วันได้เล่นหน่อยแล้วก็ Valorant Valorant ถ้าวันไหนรู้สึกว่าวันเนี้ยว่างจริงฉันจะเล่นใช่แบบพักผ่อนเราความรู้สึกแบบบางทีเล่นแบบพอเราพอเรายิงได้เนี่ยมันก็เฮ้ยทำไมวันนี้แบบ reflex ฉันโหดจังเลยสมาธิมาจากไหนใช่วันไหนยิงไม่ได้ก็รู้สึกแบบสมองไหลไปเลยค่ะ <laughs> ใช่เติมเกมไปโอ้โหไม่ต้องพูด <laughs> ไม่ต้องพูด <laughs> ก็แบบถ้าเอามาดูรวมๆกันอ่ะถ้าเอาเอาแบบเอาแค่เกมเดียวก่อน Valorant นี่ skin ปืนหมดไปสองหมื่นแล้ว
ของมันต้องมี
ใช่แต่พอแล้วแบบเยอะมากแล้วทุกวันนี้แบบคือตาหนึ่งก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าเลยตานี้เปลี่ยน skin เปลี่ยน <laughs> คือแบบมีเยอะไปก็เออแล้วก็ L L ก็หมดไปเยอะแล้วแล้วคือมีแต่ skin แบบถ้าตัวไหนเราเป็น main เราอย่างเงี้ยเราจะมีทุกทุก skin ให้เขาเลยนะแบบเป็นชุดเลยเป็นคอลเลกชันแบบอารินามิจันน่าและตัวที่เราเล่นบ่อยๆเราก็จะแบบมีแต่ skin ใช่ยังไงก็ยืนยันคำเดิมว่าชอบลีกค่ะ เพราะว่าเหมือนเราเราเล่นตั้งแต่สมัยนู้นเลยอะสมัยแบบเกมเขายังภาพไม่ไม่เท่าไม่เท่าทุกวันนี้ค่ะแบบจะพูดไงดีถ้าเปรียบเทียบก็คือซีซั่นสามอะคือเราเล่นตั้งแต่เด็กด้วยความที่เราเล่น LoL ตั้งแต่เด็กเนี่ยแล้วเหมือนพอเราทุกวันนี้เรายังเล่นอยู่เหมือนเราโตมากับเขาอะค่ะแล้วเราก็รู้ว่าโอ้การเดินทางกว่าจะมาเป็นลีกทุกวันนี้มันก็ Riot ก็พัฒนาพอสมควรค่ะใช่แล้วก็อย่างที่เขาเซลกันว่า Riot คือค่ายเพลงใช่ก็คือเพลงเขาเพราะจริงใช่ด้วยความที่เราเป็นแฟน LoL เนี่ยเราก็ติดตามทุกอย่างทุกเกมของในค่าย Riot เขาอะค่ะแบบอ่า Valorant โอเคเป็นเกม เอฟ พี เอส เกมยิงเกมแรกของค่าย Riot อ่ะเราก็ไปลองโหลดมาเล่น เพราะอยากรู้ว่าค่าย Riot จะทำมาดีไหม ใช่ก็เออก็สนุกจริง <laughs> ใช่แล้วก็เพลงอะไรก็ฟังหมดหนังก็ดู <laughs> ก็ดู Arcane วันนี้ก็แต่งเป็นเคทลินมาค่ะ ใช่ชอบแอลได้ยังนี่หมอนก็หมอนของแท้ด้วย <laughs> อันนี้หมอนหมีอันนี้ ถ้าชอบที่สุดเวนค่ะ ที่เป็น เอ ดี ซี เป็นป้าใส่แว่นแดงๆ แล้วก็มีหน้าไม้สองชิ้น ใช่ คือเรารู้สึกว่าคนที่จะเล่นเวนได้อะมันเขาต้องมี skill play สูงจริงๆ ใช่ แล้วเวลาเราเล่นอะคือมีช่วงหนึ่งอะหนูเคยหาคำตอบกับตัวเองว่าแชมเปี้ยนตัวไหนที่มัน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 เลยว่าแบบเออเราอยากรู้อะก็ไปศึกษามาโอเค เอ ดี ซี อะน่าจะมันสุดแล้ว เพราะว่าต้นเกมอะมันไม่มีอะไร ต้นเกมก็แค่ฟาร์ม ฟาร์ม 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 พอเรามีของ มันจะได้บู๊จริงๆใน fight กับ late game อ่า แล้วความรู้สึกคือ ตอนเราเล่น เอ ดี ซี อ่ะ ทีมตรงข้ามที่เป็น assassin หรือ mage อะไรเงี้ย คือทุกคนเขาพยายามจะเอาเราเพราะเราเป็น damage หลักของทีมใช่ไหมแล้วเวนอ่ะมันมี skill เอาตัวรอดสูง แล้วด้วยความที่แบบตัวมันเขาเรียกว่าอะไร mobility มันก็โอเคค่ะ แล้วความรู้สึกเราคือเวลาเราเล่นอ่ะ เราต้องเราต้องแบบเก่งจริงๆอ่ะ เราถึงจะแบบเล่นเขาได้ค่ะ ใช่ เพราะว่าเวลาเวลาเรา เอ ดี ซี เวลายิงอ่ะ ไม่ใช่แค่แบบกดคลิกค้างแล้วก็ยิงยิงยิงให้มัน auto อ่ะ แต่ว่าเวนมันมีอะไรมากกว่านั้น ใช่ ใช่ต้อง kite ด้วย คือแบบเราต้องเลื่อน cursor เมาส์ไปมาเพื่อที่จะหลบ skill ฝั่งตรงข้ามที่เขาจะทำอะไรเราใช่ แล้วว่าเราจุกได้เรา movement ปุ๊บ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 ก็ยิงอ่ะโคตรเท่ใช่ก็เลยชอบเวนสุดค่ะ ใช่ค่ะเอ่อความแตกต่างสำหรับนุ่นคือ story background แล้วก็เอ่อน่าจะเป็น prop ค่ะ แล้วก็ชุด คือถ้าอย่างการ์ตูนอะไรเงี้ยมันบางชุดมันไม่ได้หายากมาก หรือว่าแบบชุดชีวิตประจำวันเรามันอาจจะมีมาใส่แทนกันได้ แต่ว่าเกมเนี่ย ขึ้นชื่อว่าเกมมันต้องแฟนตาซีกว่า แล้วมันก็มีความอลังการกว่า ใช่แบบว่าอาวุธอาวุธ prop อะไรเงี้ยชุดเกราะแบบมันจะคือมันต่างกว่าค่ะ ใช่ ถ้างานที่ประทับใจมากที่สุดเป็นเกม Honkai Impact ค่ะ ตอนนั้นน่ะเรา เหมือนเพิ่งเริ่มคอร์สแล้วเราไม่ค่อยมีชื่อเสียงอะไรไม่ไม่มีงาน แต่ว่าเราไปรู้จักนายจ้าง เหมือนเขาติดตามเราแต่เขาไม่ ไม่ยังไม่ได้ลองจ้างเราอะไรอย่างนี้ แล้วเหมือนมีครั้งหนึ่งเขาก็ติดต่อกลับมาแล้วเราดีใจมากเลยเราทำตัวไม่ถูกอะแล้วแล้วมันเป็นเกมที่เราแบบเล่นด้วยตอนนั้น แล้วเราแบบ ทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่นะคะ <laughs> Honkai ใช่แล้ว ด้วยความที่เราอะรักรักเกมนี้จริงๆอะแล้วเราได้ทำงาน ร่วมงานกับเขาด้วย แล้วตอนนั้นอะเราจำได้ว่าเราตื่นเต้นมาก แล้วเราจะทำให้ดีที่สุดแบบสมที่เขาจ้างเราอะไรประมาณนี้ แล้ว ตอนนั้นน่ะคิดว่าถ้าไม่มีงานนี้ก็ ก็ไม่มีโอกาสมาทุกวันนี้ค่ะเพราะมันเป็นงานแรกที่แจ้งเกิดนุ่นเลยใช่แล้วจำได้ว่าตอนนั้นน่ะไปยืนบูธที่งาน Thailand Game Show ที่พารากอน แล้วพี่พี่นนท์อะ นนท์ที่เขาตลกตลกเล่น อาร์ โอ วี อ่ะเขาเคยมาขอถ่ายด้วย ตอนนั้นมีมีคลิปอยู่ตอนนั้นยังไม่รู้จักพี่เขา แต่ว่ามีหลายคนส่งมา ว่าแบบเราใช่ไหมแล้วได้ถ่ายกับพี่นนท์ด้วยก็เลยดีใจมากค่ะ <laughs> ใช่ แต่จริงๆก็ ดีดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกเกมนะคะเพราะว่าแต่ละเกมมันก็คือง่ายๆนุ่นก็เล่นใช่เวลาเขาเขาจ้างอะไรมาเนี่ยจะโปรโมทจะอะไร เราก็ต้องไปดูก่อนว่าเกมเขาเล่นยังไง ตัวละครอะไรยังไง เราก็ต้องไปดูไปเอาตัวไปเล่นจริง ๆ เลยค่ะ เราจะได้เข้าใจแล้วก็โปรโมทออกมาได้ใช่ค่ะ เอ่อตัวต่อไปที่จะคอสเพย์เป็นเซริค่ะ จาก แอล แอล เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน เหมือนแฝดอีกจักรวาลของ Valorant Neon ใช่เป็นสาวสายฟ้าเหมือนกัน แล้วเดิมทีนุ่นเดี๋ยวนี้นุ่นก็แบบหัดเล่นตำแหน่ง carry เอ ดี ซี อยู่ค่ะ ใช่แล้วเซรีมันเป็นตัวที่แบบว่าตอนเราเล่นนะมัน ท้าทายดีอะค่ะ เพราะว่าตัวมัน movement มันคือเอาง่ายๆพอมันยิงแล้ว passive คือมันยังไงอะ ได้โล่กลับอะไรเงี้ยแล้วมันก็สนุกตรงที่ตัวมันวิ่งเร็วอะค่ะ <laughs> ใช่ แล้วเอ่อชอบดีไซน์ character ด้วยค่ะ เพราะว่ามันเป็นสาวน้อยสายฟ้าใช่ไหมแล้วท่า pose ประจำตัวเขาคือทำแบบนี้ แล้วเขาก็จะแบบยิงยิงสายฟ้าได้ใช่ แล้วพอเขาแบบมันดูแนวแบบ steampunk ดีใช่ค่ะ ชอบชอบดีไซน์ character ก็เลยอยากลองแต่งดู แล้วผมมันแบบวิกมันแปลกๆดีก็เลยอยากลองแต่งดูใช่ ไม่ไม่ไม่ใช่เกม แอล นะที่แต่งแล้วรู้สึกแปลก เป็นชายจากเกนชิน
อ๋อ
ใช่เราเอามากลับเพศ แล้วตอนนั้นแบบเออคนก็ชอบเยอะดีใจค่ะ <laughs> ก็สนุกนะคือคอสเพย์ไม่ได้จำกัดเพศอะค่ะ ใช่ทุกคนสามารถแต่งได้อ่ะคุณนัทก็ลองแต่งได้ <laughs> มันสนุกนะ ใช่ ทุกวันนี้ ตอบคำถามนี้กับตัวเองมาตลอด ก็คือหนึ่งเลย ติดเกมขนาดนี้ก็อยากเป็นสตรีมเมอร์ <laughs> ใช่ อยากเป็นสตรีมเมอร์แต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องจัดบ้านใหม่ ใช่ แล้วก็อัพคอมเพิ่มให้มันแรงๆ ซื้อเว็บแคมก็คือนู่นนี่นั่นนะคะ ใช่ แล้วก็ที่อยากทำอีกก็คือเป็น content creator ค่ะ คือคือเราก็ทำแหละ แต่ว่าเราไม่เคยทำผลงานลงใน YouTube เลย เดี๋ยวนี้ก็หัดทำอยู่บ้าง <laughs> ก็มีเล่นเกมอะไรก็พยายามตัดแล้วลงค่ะ ถ้าถ้าว่างทำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากทำก็คือเป็นเจ้าของแบรนด์อะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่ตอนนี้ยังไม่ spoil <laughs> ใช่ อยากเป็นเจ้าของแบรนด์ ก็ติดตามเป็น Instagram แทนแล้วกันค่ะ เพราะว่ามีลิงก์อยู่มันจะเชื่อมไปหลาย ๆ แพลตฟอร์มของนุ่นค่ะ Instagram ก็ Anong Noon ค่ะ A N O N G N O O N ค่ะ อ่าวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่มาฟังสัมภาษณ์นุ่นกัน อย่าลืมติดตามผลงานนุ่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs>